พลาดตรงไหนฮะในข้อนี้ทั้งที่เขามีหลักฐานชัดเจนนะพี่อัจฉริยะ
คือจริงๆเรื่องนี้ ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า คือคดีเนี่ยหลังจากที่เขาไปร้องเนี่ยหลายที่ ร้องทนายดังๆหลายคนนะ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมก็อยากให้เขาพูดเหมือนกันว่า เขาได้ไปร้องทนายดังคนหนึ่ง แล้วสิ่งที่เขาได้รับคำตอบคืออะไรวีรโชติเล่านิดนึงเดี๋ยวพี่จะเล่าต่อ
เขาบอก
ไม่ต้องพูดชื่อนะฮะเป็นทนายดังใช่ไหมฮะแต่พูดชื่อนี้รู้จักเลยใช่ไหม
ทนายเนี่ย ใช่ครับเขาพูดทุ่นวนเลยครับภาษาชาวบ้านครับมึงมีตังค์เปล่าถ้ามึงไม่มีมึงก็ติดคุกไป
เขาบอกว่า
พูดอย่างเงี้ย เราก็ช็อตเลยคือเราไปขอความช่วยเหลือเขาครับ เราจะต้องติดคุกอ่ะแต่ว่าคำที่เขาตอบกลับมา ครับ เราก็ทำอะไรไม่ถูกครับ
เขาบอกว่ามึงมีตังค์หรือเปล่าถ้าไม่มีตังค์มึงก็ติดคุกไปอ่ะ
ใช่ ใช่ครับ
ใบงานที่เขาไปทำงานที่ เดอะมอลล์
ครับ
กับที่ปั๊มน้ำมัน
ฮะ
ก็มีลายเซ็นของ เจ้าของร้านหรือพนักงานเนี่ยเซ็นทุกใบครับแล้วก็มีการถ่ายรูปด้วย
อย่างนี้คุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าหลายท่านที่ดูมาตรงนี้เนี่ยคือเฮ้ยถ้าหลักฐานมันแน่นหนาขนาดนี้ทำไม หลุดไปถึงขั้นถึงว่าเขาจะต้องไปอยู่ในเรือนจำฟรีๆเป็นแพะถ้าไม่มีการไปสืบสวนสอบสวนเบื้องลึกอีกนั่นหมายความว่าเขาจะอยู่ในนั้นอีก
คืออย่างนี้ครับ คือเราเคยคุยกับพนักงานสอบสวน
นานแค่ไหน แล้วเขาว่าไงฮะ
เขาก็บอกว่าเอาพูดตรงๆ อัยการบังคับเขาอะ เพื่อต้องการเอาผลงาน
เฮ้ย
ผมก็คุยกับอัยการนะครับในวันที่มีการนัดพร้อมกันว่าคุณมีหลักฐานอะไรที่คุณจะเอาเขาไปประหารชีวิต
อย่างนี้ได้ด้วยเหรอฮะ
ผมถามเขาเลย
แล้วเขาว่าไงฮะ
เขาบอกว่า มันสิทธิ์ของเขาเขาใช้ดุลพินิจ ผมบอกดุลพินิจของคุณน่ะคุณก็ต้องดูด้วยว่าคุณมีพยานหลักฐานอะไรที่มันหนึ่งการเงินเชื่อมไหมก็ไม่มีการตรวจสอบการเงินก็ไม่ปรากฏว่ามีเงินเชื่อมสองโทรศัพท์ก็ไม่ใช่ของวีรโชติ นะเป็นของพ่อเขาผู้ต้องหาตัวจริง คุณเอาแค่คำพูดของเจ้าหน้าที่เคอรี่ที่กลับไปกลับมานะครับซึ่งเราก็ไปสอบแล้วก็ให้เขาดูว่า
ฮะ
นี่ไงเขายืนยันแล้วว่าไม่ใช่วีรโชติ
ครับ ครับ
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวไปว่ากันในศาลแล้วผมยื่นเนี่ยโดยที่ต้องบอกเลยต้องขอบคุณท่านสมศักดิ์เทพสุทินด้วย
ครับ
ที่อนุมัติเงินกองทุนยุติธรรมให้เรา2 ล้านบาทไปประกันตัววีรโชติ อัยการค้านครับ
อ๋อใช่ ค้านประกันตัวด้วย
ค้านประกันตัว ซึ่งเรายินดีผมเป็นคนค้ำให้ด้วยใส่กำไรเอ็มด้วยแล้วก็วางเงินสด2 ล้านด้วยแต่อัยการค้านครับ ไม่ให้ประกันเพราะโทษประหารชีวิต ผมก็กับ
โอ้
วีรโชติก็ต้องอดทนเพราะอะไรเพราะว่าเราก็ต้องรอความยุติธรรม
อืม
ซึ่งเป็นช่วงโควิดด้วย
อืมอืม
คดีก็เลื่อนไปเรื่อยจนกระทั่งวีรโชติต้องติดคุกถึง2 ปี
แต่สุดท้ายก็คือเมื่อวานนี้
ก็ค
วันแห่งอิสรภาพของคุณออืกมา
อพูดง่ายว่าต้องขอบคุณนะครับท่านองค์คณะผู้พิพากษาศาลอาญารัชดา
ใช่
ท่านชัดเจนเลยครับว่า
ใช่
เคอรี่เป็นพยานเท็จ
ทำให้คนคนหนึ่งชีวิตของครอบครัวหนึ่งนี่พังเลยนะฮะ
เปลี่ยนเลยครับ ผมบอกให้ครับว่าไม่ใช่เฉพาะพ่อแม่ครับภรรยาเขาก็ไปมีแฟนใหม่ครับ
โอ้
ครอบครัวบ้านแตกเลยครับ
กรมคุ้มครองสิทธิ์ก็ยินดีที่จะดูแลนะครับเพียงแต่ว่าตอนทีนี้เราจะต้องรอก่อนว่า
ครับ
อัยการจะอุทธรณ์คดีนี้หรือไม่
อ๋อต้องรอดูก่อนแล้วฮะ
ก็คือ ในกฎหมายมันใช้คำว่าคดีถึงที่สุด
ฮะ
ว่าจำเลยไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด
ครับ
คดีถึงที่สุดตอนนี้เพิ่งเป็นศาลชั้นต้น
นั่นหมายความว่าถ้าอัยการอุทธรณ์
ก็ต้องรอ
ต้องรอก่อนเพื่อให้ดูว่าอุทธรณ์เป็นยังไงอีกนี้แหละฮะ
ใช่ครับก็อุทธรณ์ก็อาจจะมีฎีกา
ขั้นตอนก็แสดงว่าอยู่ตรงนี้ก่อนถ้าสมมติเกิดไม่อุทธรณ์ท่านจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าไม่อุทธรณ์ก็ถือว่าคดีสิ้นสุดแล้วก็ตอนนี้ก็ผมก็ภาวนาช่วยน้องเขาก็คือถ้าอัยการไม่อุทธรณ์เนี่ยก็พี่อาจก็คงจะเอา
ฮะ ฮะ
น้องเข้ามา
ฮะ
ยื่นคำขอเราก็จะรีบจะพิจารณาเรื่องให้ภายใน21 วัน
การเยียวยาจะได้เท่าไหร่ยังไงครับถ้าสมมติเกิด
ก็การเยียวยามันก็จะได้อันดับแรกก็คือได้วันละค่าทดแทนวันละ500ที่ถูกคุมขัง วันละ 500 นะครับก็เอาจำนวนวันไปคูณเข้า
วันละ 500นะฮะ ครับ
แล้วก็ค่าชดเชยค่าขาดประโยชน์ทำมาหาได้
อือฮึ
ก็ค่าแรงขั้นต่ำคูณด้วยจำนวนวันที่ถูกคุมขัง
อือฮึ
แล้วก็ค่าทนายที่ใช้จ่ายทั้งหมดที่ใช้จ่ายไปในการดำเนินคดีก็จ่ายตามจริงต่อไป
อือฮึ ครับ
คือในความคิดผมนะครับ
ฮะครับผม
ถ้าอัยการยังมีสามัญสำนึกนะ
อืม
คดีเนี้ย
อือฮึ
ไม่ควรอุทธรณ์หรอก เพราะว่าศาลท่านพิพากษาออกมาคือเป็นแพะขาวเลย
อือฮึ
ไม่ใช่แพะต้องสงสัยหรือยกประโยชน์ความสงสัย
อือฮึ
คือแพะสีขาวเลย
อือฮึ
ถ้าอัยการยังอุทธรณ์ผมว่ามันโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงคุณใจร้ายมากอ่ะ
อือฮึ
คือคุณจะเอาคนบริสุทธิ์ไปประหารชีวิตเนี่ยเพียงแค่คุณต้องการ
อือฮึ
คือง่ายเอาผลงาน
อือฮึ
หรือคุณต้องการเอาความสะใจซึ่งคนเนี้ยผมรู้จัก
อือฮึ
แล้วผมก็เถียงกับเขามาตลอดในศาลด้วยและนอกศาลด้วย
อืม
นะครับเป็นอัยการคนดังเลย
อือฮึอือฮึ
ในวงการยาเสพติดก็รู้เลยคนเนี้ย
อือฮึ พลาดตรงไหนฮะในข้อนี้ถ้าเขามีหลักฐานชัดเจนนะพี่อัจฉริยะ
คือจริงๆเรื่องเนี้ย ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า คือคดีเนี้ยหลังจากที่เขาไปร้องเนี่ยหลายที่ ร้องทนายดังๆหลายคนนะ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมก็อยากให้เขาพูดเหมือนกันว่า เขาได้ไปร้องทนายดังคนหนึ่ง
อือฮึ
แล้วสิ่งที่เขาได้รับคำตอบคืออะไรวีรโชติเล่านิดนึงเดี๋ยวพี่จะเล่าต่อ
เขาบอก
ไม่ต้องพูดชื่อนะฮะเป็นทนายดังใช่ไหมฮะแต่พูดชื่อนี้รู้จักเลยใช่ไหม
ทนายเนี่ย ใช่ครับเขาพูดห้วนๆเลยครับภาษาชาวบ้านครับมึงมีตังค์เปล่าถ้ามึงไม่มีมึงก็ติดคุกไป
อ่ะ เขาบอกว่า
พูดอย่างเงี้ย เราก็ช็อตเลยคือเราไปขอความช่วยเหลือเขาครับ เราจะต้องติดคุกอ่ะแต่ว่าคำที่เขาตอบกลับมา คือ เราก็ทำอะไรไม่ถูกครับ
เขาบอกว่ามึงมีตังค์หรือเปล่าถ้าไม่มีตังค์มึงก็ติดคุกไปอ่ะ
ใช่ ใช่ครับ
ใบงานที่เขาไปทำงานที่ เดอะมอลล์
ครับ
กับที่ปั๊มน้ำมัน
ฮะ
ก็มีลายเซ็นของ เจ้าของร้านหรือพนักงานเนี่ยเซ็นทุกใบครับแล้วก็มีการถ่ายรูปด้วย
อย่างเงี้ยคุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าหลายท่านที่ดูมาตรงนี้เนี่ยคือเฮ้ยถ้าหลักฐานมันแน่นหนาขนาดนี้ทำไม หลุดไปถึงขั้นถึงว่าเขาจะต้องไปอยู่ในเรือนจำฟรีๆเป็นแพะถ้าไม่มีการไปสืบสวนสอบสวนเบื้องลึกอีกนั่นหมายความว่าเขาจะอยู่ในนั้นอีก
คืออย่างนี้ครับ คือเราเคยคุยกับพนักงานสอบสวน
นานแค่ไหน แล้วเขาว่าไงฮะ
เขาก็บอกว่าเอาพูดตรงๆ
อ่ะ
อัยการบังคับเขาอะ เพื่อต้องการเอาผลงาน
เฮ้ย
ผมก็คุยกับอัยการนะครับในวันที่มีการนัดพร้อมกันว่าคุณมีหลักฐานอะไรที่คุณจะเอาเขาไปประหารชีวิต
อย่างนี้ได้ด้วยเหรอฮะ
ผมถามเขาเลย
แล้วเขาว่าไงฮะ
เขาบอกว่า มันสิทธิ์ของเขาเขาใช้ดุลพินิจ ผมบอกดุลพินิจของคุณน่ะคุณก็ต้องดูด้วยว่าคุณมีพยานหลักฐานอะไรที่มันหนึ่งการเงินเชื่อมไหมก็ไม่มีการตรวจสอบการเงินก็ไม่ปรากฏว่ามีเงินเชื่อมสองโทรศัพท์ก็ไม่ใช่ของวีรโชติ นะเป็นของพ่อเขาผู้ต้องหาตัวจริง คุณเอาแค่คำพูดของเจ้าหน้าที่เคอรี่ที่กลับไปกลับมานะครับซึ่งเราก็ไปสอบแล้วก็ให้เขาดูว่า
ฮะ
นี่ไงเขายืนยันแล้วว่าไม่ใช่วีรโชติ
ครับ ครับ
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวไปว่ากันในศาลแล้วผมยื่นเนี่ยโดยที่ต้องบอกเลยต้องขอบคุณท่านสมศักดิ์เทพสุทินด้วย
ครับ
ที่อนุมัติเงินกองทุนยุติธรรมให้เรา2 ล้านบาทไปประกันตัววีรโชติ อัยการค้านครับ
อ๋อใช่ ค้านประกันตัวด้วย
ค้านประกันตัว ซึ่งเรายินดีผมเป็นคนค้ำให้ด้วยใส่กำไรเอ็มด้วยแล้วก็วางเงินสด2 ล้านด้วยแต่อัยการค้านครับ ไม่ให้ประกันเพราะโทษประหารชีวิต ผมก็กับ
โอ้
วีรโชติก็ต้องอดทนเพราะอะไรเพราะว่าเราก็ต้องรอความยุติธรรม
อืม
ซึ่งเป็นช่วงโควิดด้วย
อืมอืม
คดีก็เลื่อนไปเรื่อยจนกระทั่งวีรโชติต้องติดคุกถึง2 ปี
แต่สุดท้ายก็คือเมื่อวานนี้
ก็ค
วันแห่งอิสรภาพของคุณอือกมา
อพูดง่ายๆว่าต้องขอบคุณนะครับท่านองค์คณะผู้พิพากษาศาลอาญารัชดา
ใช่
ท่านชัดเจนเลยครับว่า
ใช่
เคอรี่เป็นพยานเท็จ
ทำให้คนคนหนึ่งชีวิตของครอบครัวหนึ่งนี่พังเลยนะฮะ
เปลี่ยนเลยครับ ผมบอกให้ครับว่าไม่ใช่เฉพาะพ่อแม่ครับภรรยาเขาก็ไม่มีแฟนใหม่ครับ
โอ้
ครอบครัวบ้านแตกเลยครับ
กรมคุ้มครองสิทธิ์ก็ยินดีที่จะดูแลนะครับเพียงแต่ว่าตอนทีนี้เราจะต้องรอก่อนว่า
ครับ
อัยการจะอุทธรณ์คดีนี้หรือไม่
อ๋อต้องรอดูก่อนแล้วฮะ
ก็คือ ในกฎหมายมันใช้คำว่าคดีถึงที่สุด
ฮะ
ว่าจำเลยไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด
ครับ
คดีถึงที่สุดตอนนี้เพิ่งเป็นศาลชั้นต้น
นั่นหมายความว่าถ้าอัยการอุทธรณ์
ก็ต้องรอ
ต้องรอก่อนเพื่อให้ดูว่าอุทธรณ์เป็นยังไงอีกนี้แหละฮะ
ใช่ครับก็อุทธรณ์ก็อาจจะมีฎีกา
ขั้นตอนก็แสดงว่าก็อยู่ตรงนี้ก่อนถ้าสมมุติเกิดไม่อุทธรณ์ท่านจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าไม่อุทธรณ์ก็ถือว่าคดีสิ้นสุดแล้วก็ตอนนี้ก็ผมก็ภาวนาช่วยน้องเขาก็คือถ้าอัยการไม่อุทธรณ์เนี่ยก็พี่อาจก็คงจะเอา
ฮะ ฮะ
น้องเข้ามา
ฮะ
ยื่นคำขอเราก็จะรีบจะพิจารณาเรื่องให้ภายใน21 วัน
การเยียวยา การเยียวยาจะได้เท่าไหร่ยังไงครับถ้าสมมติเกิด
ก็การเยียวยามันก็จะได้อันดับแรกก็คือได้วันละค่าทดแทนวันละ500ที่ถูกคุมขัง
อืมฮึอืมฮึ
วันละ 500 นะครับก็เอาจำนวนวันไปคูณเข้า
วันละ 500นะฮะ ครับ
แล้วก็ค่าชดเชยค่าขาดประโยชน์ทำมาหาได้
อือฮึ
ก็ค่าแรงขั้นต่ำคูณด้วยจำนวนวันที่ถูกคุมขัง
อือฮึ
แล้วก็ค่าทนายที่ใช้จ่ายทั้งหมดที่ใช้จ่ายไปในการดำเนินคดีก็จ่ายตามจริงต่อไป
อือฮึ ครับ
คือในความคิดผมนะครับ
ฮะครับผม
ถ้าอัยการยังมีสามัญสำนึกนะ
อืม
คดีเนี้ย
อือฮึ
ไม่ควรอุทธรณ์หรอก เพราะว่าศาลท่านพิพากษาออกมาคือเป็นแพะขาวเลย
อือฮึ
ไม่ใช่แพะต้องสงสัยหรือยกประโยชน์ความสงสัย
อือฮึ
คือแพะสีขาวเลย
อือฮึ
ถ้าอัยการยังอุทธรณ์ผมว่ามันโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงคุณใจร้ายมากอ่ะ
อือฮึ
คือคุณจะเอาคนบริสุทธิ์ไปประหารชีวิตเนี่ยเพียงแค่คุณต้องการ
อือฮึ
คือง่ายเอาผลงาน
อืม
หรือคุณต้องการเอาความสะใจซึ่งคนเนี้ยผมรู้จัก
อืม
แล้วผมก็เถียงกับเขามาตลอดในศาลด้วยและนอกศาลด้วย
อืม
นะครับเป็นอัยการคนดังเลย
อืมอืม
ในวงการยาเสพติดก็รู้เลยคนเนี้ย
อืม